ดาวอังคารย้ายวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลอย่างไรต่อดวงเมืองประเทศไทยและดวงชาว สิบสอง ราศีนะคะ ประการแรกเลยค่ะ เรื่องที่ประเทศเราเสียผลประโยชน์ จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าดาวอังคารนี้โคจรไปทับดาวอาทิตย์ค่ะ เป็นดาวคู่ศัตรูและคู่อุบัติเหตุ จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในดวงเมืองเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะอุบัติเหตุเกี่ยวกับยานพาหนะค่ะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างพังทลายและมีคนทะเลาะตบตีกันนะคะ มีเรื่องมีราวกันเยอะมากเลย ส่วนบุคคลดาวอังคารนะคะ คือคนที่เกิดวันอังคาร เกิดราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษ เกิดราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือพวกทหารตำรวจ หมอผ่าตัด หมอศัลยกรรม นักกีฬาต่างๆนะคะ ชีวิตของเขาจะดีขึ้น คนที่โดนปลดจากตำแหน่ง หรือว่าถูกคดีความให้หลุดพ้นจากตำแหน่งเนี่ยจะดีขึ้นกลับคืนสู่ตำแหน่งดังเดิมนะคะ ทีนี้ดวงชาว สิบสอง ราศี ชาวราศีเมษเนี่ยจะหลุดพ้นจากปัญหาที่มีทั้งหมดค่ะ จะมีพลังชีวิตมากขึ้นนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีคู่ลับๆนะคะ อาจจะมีคนแอบชอบค่ะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีโชคลาภทางการเงินนะคะ ชาวราศีกรกฎจะมีงานเข้างานเยอะงานปังค่ะ ชาวราศีสิงห์จะมีความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง ชาวราศีกันอาจจะได้มรดกนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ จะมีคนมารุมรักเต็มเลย มีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะหลุดพ้นจากการเจ็บป่วยนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องหนี้สินเข้ามาแทน อาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีบริวารใหม่ๆเข้ามา ชาวราศีมังกรจะได้บ้านได้รถยนต์ได้อสังหาริมทรัพย์ได้มรดกนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยจะมีมิตรดีๆเข้ามาส่งเสริม ส่วนชาวราศีมีนจะปังมากเรื่องการเงินนะคะ เงินเข้ากระฉูดรวยมากทีเดียวค่ะ ถ้าใครคิดว่าพลังงานนี้ใช่นะคะ เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ แต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่ใช่ ไม่อยากจะให้มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นก็พิมพ์ไม่น้อมรับนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกภพทุกชาติไปค่ะ